ผมรวมยอดมาเลยครับรวมมาเลยครับนี่ยับ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพีดียี่สิบสี่เฮดเมื่อนี้ผมสิพามาเล่นเกมบาหลีเด้อเป็นเกมใหม่ของค่าย PG เด้อเกมมีหัวเต็มมาเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยเบิ่งก่อนว่ามันจ่ายจังไดนี่มี scatter สามโตง่ายๆเลยเลี่ยงกันนะครับ สามารถซื้อโบนัสได้พร้อมนี่เป็นไง เออเฮาบ่ซื้อเว้ยของแท้ต้องบ่ซื้อ ใส่แมงตาละแปดสิบเนี่ยไปมาเบิ่งดูเป็นไงนี่ทุนมาหลายมือนี่เฮาบ่ย่านเออเบ็ดแมงตาละแปดร้อยก็ได้ตัวนี้ไหม อ้าวแล้ว free spin เข้ามาแล้วครับโอ้ยบุญแรกได้นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้ยห่ามึงเอ้ยเกมห้านี่หาตัวกูได้หมุนแรกเว้ยล่ะ เอาไปเรื่อยๆเฮา บ่ยากบ่ยากทุนมาหลายเว้ยเอาเกมนี่มันคล้ายๆกับแจ็คพอตตัวนี้ไหมแม่นบ่เออว่าอยู่หามึงเอ้ย โอเค เลี้ยงกันหาตัวขึ้นไปจังได้เงิน เชื่อเชื่อโอ้ย หาตัวกูแล้วเกมนี่หามึงเอ้ย อ่ะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะอยากไปไป free spin มาแล้วครับผมตอนนี้โอ้ยมาตัวเดียว มันต้องใส่สามตัวด้วยพี่น้อง
Okay.
จากตำแหน่งใดก็ได้ นี่หมวกมาแล้วครับผมหมวกมาแล้วนี่หมวกบาลีมาแล้วครับผมคูณสองก็มาแล้วนี่มีเจ็ดตัวแล้วครับตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆได้พี่น้อง ตัวคูณเพิ่มเรื่อยๆครับโอ้ยร้อยหกสิบแปดคูณสามครับห้าร้อยสี่ครับผม อย่าไปอย่าไป เกมนี้รู้สึกว่ามันที่ซื้อโบนัสได้อยู่อันสิบสองบาทได้สูงสุดนี่เขาบ่ต้องซื้อเขาใส่แต่ละแปดสิบไปเลยโอ้ยเอเขาแล้วครับผมมาแล้วครับเจ็ดตัวแล้วครับพร้อมคูณสามครับเจ็ดตัวพร้อมคูณสามเอามี free spin มาพร้อมมี free spin มาพร้อมจังสี่เป็นไงโอ้ยร้อยสิบสองคูณสี่ครับสี่สี่แปดครับผม อ่ะไปต่ออย่ายอมแพ้ครับ เบิ่งดูเกมไหมเป็นยังไงเนี่ยพี่แตกดีปันไดเอาเนี่ยฮะ เนี่ยกล้ากล้ากล้าโอ้ยเพลงกับฟังสล็อตกับเหรียญฮามเลย เอาไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเชื่อโยกไว้โยกไว้เอาแล้วครับผมโอ้ยผู้สาวเขาแล้วโอ้ยต้องใส่หาตัวหาไว้เขามาสี่ตัว นี่เบิ่งไปเบิ่งมามันกับมวนตัวละเกมฮานี่ อ่าแล้วครับเกมใหม่ค่าย PG ครับผมอัปเดตตลอดครับที่ พี ดี ยี่สิบสี่ เอช นะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าแล้วครับมาหมุนกันต่อ นี่ วายเข้ามาแล้วครับโอ้ยแถวที่สามมาเข่าหามเลยอ่าแล้ว free spin เข้ามาแล้วครับมาเลยจังหวะนี้โอ้ยแจ็คกับเขาครับผมเรียกกันแล้วมาเจ็ดตัวแล้วครับ free spin มาตัวนึงแล้วครับอุ้ยวายมันขึ้นมาหลายแต่ว่าวายมันขึ้นมาหลายจริงสิ เอาแล้วครับผมแจ็คเข้ามาแล้วครับโอ้ยเอาเลยครับพี่น้องเขาเอา free spin เข้ามาครับอีกตัวเดียวเท่านั้นอีกตัวเดียวฮัลโหลโอ้ยเรียบร้อยครับผม เขาโบนัสแล้วเขาบาทที่นี่เป็นไงตัวต่อไป เรียบร้อยครับแปดสิบแปดคูณหกครับผมอุ้ยได้เงินพร้อมเขาโบนัสพร้อมครับผม นี่เป็นไงพร้อมก็แปดหมุนครับผมอ่ากดสตาร์ทเลยครับไม่ต้องรอครับผมไม่ต้องรอสำหรับโบนัสเกมนี้มันจะเปลี่ยนตัวอักษรเป็นรูปภาพทั้งหมดเลยตัวอักษรกากากบ่มีเป็นรูปภาพนี่โอกาสเขาก็สีร้ายขึ้นนะพี่น้อง อ่าแล้วครับคูณหนึ่งครับผมอยู่ที่หกหมุนครับโอ้ยเป็นไหนเป็นไหนเกมนี่ฮะ
Okay.
โอ้ยเหลือหาหมุนเหลือหามเลยคือบ่เนาะจังหวะนี้ไหม เอาละครับเข้ามาแล้วครับผมตอนนี้เข้ามาแล้วเจ็ดตัวครับคูณสองแล้วครับผมอุ้ยเก้าโตคูณสาม เก้าโตคูณสามครับนี่ครับสองร้อยแปดสิบแปดคูณสามครับมาเลยครับผมมาเลยแปดร้อยหกสิบสี่ครับสำหรับหมุนแรกที่ได้เงินนะโอ้ยหามเลยเอาละครับยังมีต่อครับยังมีต่อครับอุ้ยมาอีกแล้วอีกยังนี่รูปอีกยังนี่เอาละครับเก้าโตเราไม่สนใจแมงแล้วคูณห้าแล้วครับผมคูณหกแล้วครับผมสิบสองโตแล้วสิบสองโตแล้วอุ้ยสิบสี่คูณเจ็ด สิบสี่โตคูณเจ็ด สิบสี่โตคูณเจ็ดขังเทิงขังเทิง บอกเขาว่า สองพันสามร้อยห้าสิบสอง ครับสำหรับหมุนนี้ครับตัวคูณค้างด้วยนะครับเกมนี้ครับอุ้ยดีหลีว่าเกมบาลีไม่เอาอีกแล้วไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วเจ็ดโตคูณแปดแล้ว นี่สองสองสี่คูณแปดเป็นไงหนึ่งเจ็ดเก้าสองครับได้อยู่ครับได้อยู่อ่าแล้วเหลือสองหมุนสุดท้ายครับนี่บักเผาบักเผาบักเผามาแล้วบักเผาเก้าโตคูณเก้าเก้าโตคูณเก้าสิบเอ็ดโตคูณสิบแล้วครับบักเผาบักเผาอีกวะมาสิบสามแล้วสิบสามคูณสิบเอ็ดแล้วครับพี่น้องสิบสี่คูณสิบสองแล้วครับตอนนี้ สิบสี่คูณสิบสองอุ้ยสิบห้าแล้วครับคูณสิบสามสิบห้าตัวเราบักเผาสิบห้าตัวโอ้ย ใจสิขาด สี่พันหกร้อยแปดสิบครับผมอุ้ยมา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  นี่หมื่นสองร้อยแล้วตอนนี้เฮาหมุนสุดท้ายเป็นไง นี่ครับใบพัดวายก็มาเอาละมึงจังซี่อย่างนี้ก็รู้เรื่องสิครับแบบนี้อุ้ยตอนไหนว่าสี่ร้อยแปดคูณสิบสี่ สี่ร้อยแปดคูณสิบสี่เป็นไงกดไปดูอุ้ยห้าพันเจ็ดร้อยสิบสองครับผมอุ้ยบวกมาหมื่นห้าเลยพี่น้อง อุ้ยใส่ตาละแปดสิบได้นี่ อ่าแล้วครับผม total win ทั้งหมดครับผมรวมยอดมาเลยครับรวมมาเลยครับนี่ครับหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยนะครับผมอุ้ยบาดีเกมใหม่ค่าย PG ครับผมอ่าแล้วครับผู้ใดอยากสนใจจะซีเล่นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับอย่าลืม add ไลน์มาหาเราได้ครับ แอท พี ดี ยี่สิบสี่ เอช นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับระบบฝากถอนอัตโนมัติไม่เกินห้าวินาทีสลิปกับบ่ต้องมีนะครับพี่น้องสำหรับเกมหน้านั้นผมสิมาแนะนำเกมอย่างก็อย่าลืมฝากติดตามกันพร้อมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด
Okay.
Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ